ตามติดชีวิตยายน้องอิคคิวว่าซั่น มาฮอดแล้วเด้ เบิ่ง ใส่ มาฮอดบ้านเพิ่นไปใส่เพิ่นเสยพู้นแหล้วพี่น้อง ใส่หยังติ ใส่ปอกบักกอตำกินพะนะ งึดหลาย พุ้น นี่ล่ะลาวเฮ็ดเบิกบากเบิกบาก อันในครัวที่ลาวตื่นขึ้นมาเฮ็ดพุ้น อันเตรียมเกิกกากเกิกกากที่อันตี 4 ตี 5 ตี 3 อยู่จุดนี้แม่น้องมาเห็นแล้วว่าซั่น งึดหลายมาฮอด บ่มีหยังเลยจะกินตำส้มเนี่ย ตั้งใจมากินตำส้ม ไก่เด้อนี่ ลงทุนคักเด้อนี่ เดี๋ยวไปเอาขากล้องมาตั้งดีกว่าแป๊บนึง
ขากล้อง
บ่ ของสันนี่แหละ ฉันสิยำโชว์ว่าซั่น เฮ็ดเป็นอยู่เด้อว่าซั่น เอาเจ้าเหมียวน้อย เอา เล่นสาดแล้วบัดนี้ เล่นสาดเล่นนั่นแล้ว โอ้ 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 แว่นข่อยตก แว่นข่อยสิตก มาบุกบ้านยายน้องอิคคิวเด้อ มื้อนี้เด้อ
ฮอดบ่ทันได้มี ฮอดบ่ทันได้ถูฮอดบ้าน มันฟ้าว มันไปธุระพุ้นล่ะ ไปธุระแก้งคร้อ มื้อนี้บ่ได้ถูบ้านเลย มื้อนี้ยากหลาย ไปตื่นเช้า ไปเพิ่นก็ว่าไปแต่เช้าเนาะ อันธนาคารก็ได้ ให้มาแต่เช้ามาเฮ็ดนั่น เพิ่นย้านเจอวันหยุดเนาะ
มื้อนี้มันวันอิหยัง
มื้อนี้วันอังคาร เพิ่น มันพวกไอ้นั่นน่ะ พวกไอ้เงินล้านเงินหยังเพิ่นนั่นน่ะ มันกำลัง